ก็สวัสดีครับวันนี้ Top Solar Cell นะครับ ก็มาติดตั้งนะครับ ระบบ On Off Grid Hybrid นะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับนะฮะวันนี้ก็ได้มาติดตั้งนะครับ ก็คือนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นแผง ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ เป็นของ Longi tier หนึ่งนะครับนะครับ เป็นแผง Half Cell ครับจำนวน สิบ แผงนะครับนะฮะการผลิตไฟนะครับ ก็มี สี่ถึงห้าพัน อ่า วัตต์แน่นอนนะครับนะฮะคือพื้นที่การติดตั้งนะครับ เป็นหลังคา อ่า กระเบื้องเก่านะครับ เราก็มีการนะฮะ ยึดติดแล้วก็นะครับ ทากาวนะครับอ่า กันรั่วนะครับ ทากาวกันรั่วให้นะครับนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับ ในโซนของ นะครับ ฝั่งทางทิศใต้นะครับ ก็ติดตั้งอยู่ที่ จำนวน แปด แผงนะครับ แล้วก็ติดตั้งทิศ นะครับตะวันตกนะครับจำนวน สอง แผงนะครับ เพราะพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ จะมี หลังคา ของห้องน้ำนะครับ ทับอยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะใส่ได้ทั้งหมด สิบ แผงนะครับ นะฮะ ก็ การติดตั้งนะครับของวันนี้นะครับ ก็ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะการยึดติดนะครับ ก็มีการ อ่า mark สกรูนะครับ ให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยนะครับนะฮะ ทุกจุดเลยนะครับ นะครับ นะฮะการวาง string ของเราก็คือ ห้า แผงนะครับหนึ่ง string นะครับ อันนี้อีกห้าแผงครับหนึ่ง string นะครับ เพื่อเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ห้า เค On Off Grid Hybrid นะครับ นะฮะ นะครับ ก็ ระหว่างเชื่อมต่อ ไปหาอีกแผงหนึ่งนะครับ เราใช้ท่อนะครับนะครับ ตีโค้งนะครับ แล้วก็สายกาวนะครับ เดินลงนะครับ ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เจ้าตัว อินเวอร์เตอร์กันนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ว่าเราติดตั้งแบบไหนนะครับ ครับก็มาดูในส่วนของการติดตั้งชุดอินเวอร์เตอร์กันนะครับนะฮะอินเวอร์เตอร์จะเป็นอินเวอร์เตอร์ของ Deye นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ของ Deye นะครับนะครับ ขนาดนะครับ ห้ากิโลวัตต์นะครับนะฮะขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ ในส่วนอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ on off grid ให้ได้เลยนะครับนะฮะในตู้ combiner ของเราก็เข้า อ่าสเปคเดิมก็คือนะครับ เอ ซี นะครับ Input Output นะครับนะฮะ อ่า ดี ซี เบรกเกอร์ฝั่งแผง ห้า แผง นะครับ อย่างละ ห้า แผงนะครับ มีอ่าซิโนนะครับ ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ มี เอ ที เอส สลับไฟการไฟฟ้าอ่าอินเวอร์เตอร์เสียหายนะครับ ก็จะมีนะฮะอ่ามิเตอร์บอกสถานะก็อ่าการกินไฟณตอนนี้ครับ ตอนนี้ลูกค้าเปิดแอร์นะครับนะฮะก็กินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้นะครับอ่า ทางจ่ายไฟจากโซลาร์เซลล์อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด หน่วยแล้วนะครับนะครับ สี่จุดเจ็ด หน่วยก็หาร ห้า บาทนะครับ ก็ตกอยู่ที่โดยประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ใช้ อ่าตอนนี้ลดค่าไฟแล้ว ยี่สิบ บาทนะครับ นะฮะก็ การติดตั้งของเราก็ตามสเปคเดิมนี่เป็น อ่าเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ก็ลงรางไวเวนะครับนะฮะก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ NMC นะครับอ่าขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับ นะหนึ่งลูกนะครับ แบตเตอรี่ขนาด สิบ กิโลวัตต์หนึ่งลูกนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูโหลดของลูกค้ากันนะครับโหลดของลูกค้าก็จะมีหลอดไฟทีวีพัดลมตู้เย็นเหมือนบ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับแล้วก็จะในห้องพี่เขาก็จะมีแอร์หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูคอยล์ร้อนเนาะ นะครับ ตัวนี้คอยล์ร้อนนะครับเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาดนะครับโดยประมาณ หมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับนะฮะตอนนี้ทำงานอยู่นะครับพัดลมนะฮะ ของลูกค้าก็จะมีปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ มีเครื่องซักผ้านะครับ มีตู้เย็นนะครับหลอดไฟ นะครับเป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับอ่านะครับไม่ใช่หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับก็กินไฟ กว่า อ่าหลอดไฟ แอล อี ดี หน่อยนะครับแล้วจะมีพัดลมทั่วไปนะครับ นะฮะ อันนี้เป็น อ่าพื้นที่การติดตั้งนะครับจากเดิมนะครับอ่าตรงด้านหลังนะครับก็จะเป็นประตูนะครับเอ่อเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับทางเราก็ อ่าปิดหน้าต่างนะครับทางลูกค้าต้องการที่จะให้ยึดติดณพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็ใช้ อ่า ไม้อัดนะครับ ปิด ในทางด้านของหน้าต่างนะครับ นะฮะ ปิดทางด้านของหน้าต่างนะครับ นะครับสองบานนะครับ สองบานฝั่งฝั่งด้านหลังนะครับ นะฮะ แล้วก็ ติดตั้ง ชุดอินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับไว้ในพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ในห้องของบ้านลูกค้านะครับเป็น นะฮะประมาณนี้นะครับ นะฮะหากใครสนใจนะครับต้องการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับระบบ off grid ระบบ On Off Grid ระบบ On Grid Hybrid นะครับระบบ On Grid นะครับก็ทักเข้ามานะครับทักเข้ามานะครับ อ่าหากใครสนใจก็ ทักเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบเดือนเก้านะครับอ่าสองพันห้าร้อย นะครับยี่สิบสามนะครับตอนนี้เป็นเวลานะครับบ่ายสามโมงจะบ่ายสี่โมงแล้วนะครับตอนนี้อ่า แดดก็หมดนะครับแดดอ่าเมื่อวานนี้มีเหมือนมีพายุเข้ามีฝนหนักมากนะครับก็ อ่า การผลิตไฟของ แผงโซลาร์เซลล์วันนี้นะครับ ที่เห็นเห็นก็มีอยู่โดยประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับนะครับ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ที่เห็นเห็นที่เห็นแดดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าเปิดแอร์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับนะฮะดึงแบตเตอรี่นะครับ ดึงแบตเตอรี่ แล้วก็ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การกินไฟจากแบตเตอรี่นะครับ นะฮะการกินไฟจากแบตเตอรี่ติดลบที่ สิบห้า แอมป์นะครับนะฮะ นะฮะใครสนใจก็ทักเข้ามาครับนะฮะสำหรับวันนี้ TOP Solar Cell นะครับ ก็ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ TOP Solar Cell ขอสวัสดีครับ